こんなこといいな、できたらいいな、あんな子もこんな子もいっぱいいるけど、みんなみんなみんなやらせてくれない。お金払ってもやらせてくれない。静香ちゃんとエッチがやりたいな。はい、バイブレーター。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
สวัสดีครับคุณพิรวัตรสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ไหนทีมผมมีใครเปิดไมค์ไหม ไม่มีอ่ะเหงาว่ะปิดก็ได้วะ อยากฟังเขาคุย ผมเจอใครวะ โอ้โหผมรู้แล้วผมต้องเจอแวนแน่เลย
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
ขณะนี้โดบิตะ กับ ใจแอนนะครับ ซูเนโอะแล้วก็ชิซุกะนะฮะ กำลัง อยู่กันด้านนั้นนะครับ ส่วน ผม
They need a sword, but I'm just a person.
ทำไมกูโดนกดด้วยเทลวะ จ้าเอ มันเอาบัฟฟ้าไปแล้ววะ ส่วนผมเป็นเดคิซุงิ
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
โคตรขี้โกงเลย ปะ ไปเอาคีบกลางสิเพื่อนไป ชิซุกะไปทางนู้น
They need a sword,
โดบิตะมายัง
but I'm just a person.
แจนซูเนโอะ เดคิซุงิกำลังแย่ นิสัยไม่ดีนะเรียกกันนะว่าตัวเองเป็นเดคิซุงิ ทุเรศมาก โทน
Even if I forget my name,
ยิงเทลได้ไหมวะ
I'll remember her smile.
ป๊อป ได้อยู่อีกทีนึง ล็อกแล้วเอ้าพอแล้วไปแล้วนะ ไม่ เราจะไม่ใช้หัวเล่น เราจะใช้ความรู้สึก ทำตามแต่ใจต้องการปรารถนา ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้ออ้าวเมื่อกี้เห็นอยู่แบบ บัดขึ้นบนว่ะ เขาจบบนว่ะเพื่อน
They need a sword, but I'm just a person.
เอาไงดีนะเรารับคลิปแล้วกัน โดบิตะ ชิซุกะใจแอนซูเนโอะกำลังลำบากขึ้นไปช่วยหน่อยดิ อย่าทำ
An ally has been defeated.
สวยแล้ว
The past is a dream.
ทำไมต้องมาเจอแครี่ กดตั้งแต่ต้นเกมวะเนี่ย
Tomorrow is a new day.
An ally has been defeated.
ชิปแล้วไง
An ally has been defeated.
One of these days,
เคเวฟก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปกลางแล้วกันนะครับ
I'll find my old self.
อ๋อหอยังอยู่อีกเหรอเพื่อน นึกว่าไปแล้ว <laughs> อย่าเดินเข้ามานะ ตัวแตกแน่เทล
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
ขากลับน่าจะกลับฝั่งนี้ ชึบ ไปไหนแล้ววะ เทล เห็นแต่เตียวเซียนวะ เฮ้ย โอ้ โห
One of these days,
ลุมสาวสวย กัน
I'll find my old self.
Enemy has been defeated.
<laughs> ชิซุกะได้แล้วนะครับ เทลไม่มาทางนี้เหรอเนี่ยโถ่เอ้ย ไกลแล้วไกลแล้ว ชึบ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 เอ๋ เฮ้ยโคตรระวังตัวเลยว่ะ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละต้อง ไม่งั้นได้อยู่เลนนี้ยาวๆแน่
One of these days, I'll find my old self.
คลิปกลางเข้าทะแดน หาเงิน
Stick around! The past is a dream.
มา เทล
Tomorrow is a new day.
ไม่กันกลาง กลางแตกนะ
Enemy ultimate. An ally has been defeated. Shut down.
สวยมากโนบิตะกดไลค์
Even if I forget my name,
สวยละ
Enemy double
ถามจริง
her smile.
kill. An ally has been defeated.
เอาไงดีวะทุก คน
An enemy has been defeated.
ไม่เอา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 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเราขอโทษ
One of these days, I'll find my old self.
ไม่น่าเลย ขึ้นไปนิดเดียว เอ้ย เหมือนรู้เลยว่ามาแล้วน่ะ
An ally has been defeated.
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ย เหมือนรู้เลยเนี่ยว่ามาแล้วน่ะ ใช่เหรอวะ ไม่รู้นี่หว่า
An enemy has been defeated.
เฮ้ย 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 ต้องมากดแล้วตรงเนี้ย หมายถึงทีมผมนะ
One of
Your tower has been destroyed.
โอ้โห
An ally has been defeated.
เฮ้ย ถ้าข้างล่างไม่ได้ก็ต้องมาข้างบนหน่อย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ย โดนกลายเป็นผมโดนแช่เลนเฉยเลย ชิปแล้วไง ไปไหนไม่ได้
Kratos has been defeated.
ทำไงดีวะ ผมไปไม่ได้เนี่ยถ้าผมไปก็แตกเลย
I've known so I know how precious life is.
An ally has been defeated.
เออ กลางเนี่ย เอาหน่อย
Enemy double kill!
ดึงเขามาหน่อยดิ กลางก็ไม่ เอา
One of these days, I'll find my old self.
เฮ้ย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 โนบิตะ มาทางนี้หน่อยเดี๋ยวไม่มาจริงๆเหรอวะ <laughs> โอ้ย แย่แล้ว <laughs> จะไปได้แตกเลยแล้วทำไงดีวะ ถ้าเป็นทุกคนทำไงเนี่ย
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
ต้องมาแล้ว แต่บัตก็มา ปุ๊บ ให้ตาย
An enemy has been defeated.
เควสมาน่ะ
Shut down! Your tower has been destroyed.
ต้อง เอา ตัวนี้ งัดหนึ่งที ปึ๊กปึ๊กปึ๊กล็อก
You have defeated an enemy.
ตายละ เฮ้ย เทล ไปทางนู้น <laughs> เทลไปทางนู้นลูก
An ally has been defeated.
I've known death, so I know how precious life is.
2 1 ได้อยู่ มันต้องได้ดิทุกคน ใจเย็น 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 เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย ต้องเอาแล้ว มันไม่มี อ๋อ ใจเย็น <laughs> ใจเย็นไม่ดึงเลยว่ะ
The past is a dream.
ที่ตาย
Tomorrow is a new day.
Your tower has been destroyed.
เด็กคิซุงิต้องทำยังไงเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่เอาเลยเพื่อน ไม่สู้นะ เงินไม่พอ แต่ถ้ามาก็อันติใส่นะล็อก เอายัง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 เพื่อนเอาเปล่า เอาเปล่าล็อก
An enemy has been defeated.
ไปแล้วจ้ะ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนทำอาซึนะเลยวะ ใช่ไหม ไปแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้ผมไปทำร้ายอาซึนะใช่ป่ะ มุมอย่างเงี้ยแม่งไม่น่าบวกด้วย
An enemy has been defeated.
แก๊กเราออกล้างไหมวะ แก๊กไม่ออกล้างเนาะ
An ally has been defeated.
Even if I forget my name,
ล่างก็ไม่ได้กลาง
I'll remember her smile.
Enemy ultimate.
4 3
Enemy double kill.
2 ฮึบเอาวันนี้ฮึบโดดเข้าวันนี้ ฮึบล็อกอันนี้ปึ๊ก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 
Kill. Shut down.
ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ ติดโล่
Double kill.
มาดิวะ โอ้ยเหนื่อยโว้ย
Surprised? You shouldn't!
เกลียดการใช้สมอง
Triple kill.
โอ้ ตายอะ ชีวิต ป้อมบนก็ไม่ได้ล่างก็ยังไม่ได้นะครับ โน บิตะนายต้องเอาบัฟแดงวะโอ้โห
I've known death, so I know how precious life is.
เกลียดเฮลวะ ย้ายเลนก็ได้วะ
Ally has been defeated.
โอ้ย จะทำยังไงกับ เขาไปเอามังกรแน่เลยอะนั่นบัตเตอร์ไฟเอาแล้ว ดึงได้ไหม แก๊กดึงได้ไหม
Forget my name,
ได้ไหม
I'll remember her smile.
ได้ไหม ต้องได้แล้วยิง
An enemy has been defeated.
ยิงยิงสวย ยิงปุ๊บ
Double kill.
ไปทางนี้ดีกว่าจ้า เกินไปเพื่อน
Shut down.
เอาเลยเอาเถอะ
Triple kill.
กลาง ดันเถอะ
Quad kill.
ดันกลางได้ไหมครับ ดันกลางได้ไหมครับ กลาง เดี๋ยวซ้ายบนเดี๋ยวดันให้ครับ ชีวิตสนุกสนาน แจ็คดึงอะไรวะ เอาแล้วได้แล้วเอาดิเอาป้อมเอา ไม่เอา ป้อมเหรอวะ
An enemy has been defeated.
My life, reborn for the battle!
Your team has destroyed a tower.
บนแตกแล้ว กลางใกล้แตกนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ขอแล้วกัน
Yeah!
เปิดคลองได้ละมั้งเพื่อน เอาวะ เพื่อนมันจะเอาอีกแล้ว โอ้โห ทีเนี้ยสวย เฮ้ย อยู่ๆเพื่อนก็เล่น top form กัน
Enemy has been defeated.
I've known death, so I know how precious life is.
ชึบจะเอ๋ ไม่มีอะไรน่ะ ปัดโช
The past is a dream.
ตรงนี้แม่งโดนว่ะ
Destroyed a tower.
ฮึบ ปุ๊บ
Here we go!
An ally has been defeated.
แล้ว ก็ ล็อกขา
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
Double kill.
ด้านกลางนะครับพี่ มังกรก็เอาของก็มี
Ultimate.
เอาวะ ดูเดือด กลาง ไปละหน่วยดันป้อม
Double kill.
I've known death, so I know how precious
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
จัดไปฮะตรงนั้นน่ะ โอเค
Your team has destroyed a tower.
One of these days, I'll find my old self.
ล็อก ขา แล้วก็อ้าวเพื่อน จึ๊บหมด
Double kill.
เฮ้ ย คือ
Shut down.
อะไรเนี่ยเทล ไปแล้วไม่อยู่หรอก เฮ้ยดันดิโอ้โหมายิงป้อมกัน ไปไหนอะ
Your team has destroyed a tower.
อ้าวแล้วโทน บอกถอย ชี
I've known death, so I know how precious life is.
วิต จึ๊บ เดี๋ยวบัฟก่อน
Yeah! Pierce!
ใครเปิดล่ะ
Stick around!
ใครเปิดล่ะแฮเลนเปิดเหรอไม่ใช่แล้วโทน
One of these days, I'll find my old self.
มาไหมเนี่ย
Legendary!
ปึ๊ก 1 2
An enemy has been defeated.
เอาวะโดบิตะกับชิซุกะ
An ally has been
เอื้อ
They need a sword, but I'm just a person.
defeated.
โอ้คีปดันอยู่ด้านนู้น
An ally has been defeated.
โอ้ย ถอย
Enemy double kill!
เปิดทีมไฟแต่ว่า
One of these days, I'll find my old self.
ผมจะเหลือบัฟฟ้าให้โทนเขาไว้นะครับ
The past is a dream.
ถามอะไรอะคุณอายะยังไม่เห็นพิมพ์อะไรมาเลย
Tomorrow is a new day.
บอกได้ครับถามมา คือเมื่อกี้น่าจบได้นะแต่คือ ถอยทำไมอะวีล่าถอยทำไมอะ ตีคีปก็ได้เมื่อกี้ ไม่อยู่แล้วจ้า
One of these days, I'll find my old self.
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
Enemy has been defeated.
ตรงนี้เหรอ
Stick around!
นายถ้านายยืนกับเราตรงเนี้ยนายคิดผิดแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้ยคีปก็ไม่มีใครสน
Double kill. Ultimate.
หน่วยดันป้อมจริงเลยให้ตายเบื่อจริงๆเลยว่ะ
Triple kill.
เออ จบเถอะ ทันไหมวะ
Shut down.
ทันนะ วีล่าไม่ต้องเดินกลับไปนะ อีก พันตาเนี่ย
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
ดันคีบให้แล้วเนี่ย เฮ้ย ให้ตายเถอะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่รักทุกคนนะครับขอทุกคนประสบการณ์เล่นเกมนะครับผม ใครที่เล่น ROV อยู่ทำอะไรอยู่ก็มาสอนได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะแค่อยากสนุกสนานไปกับการเล่นเกมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ